สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยายแมวยีทำกะละแมนะคะ วันนี้ใช้แป้งกึ่งโลนะคะ น้ำตาลเออ แป้งข้าวจะแป้งข้าวเหนียวนะคะกึ่งโล น้ำตาลน้ำตาลปี๊บโลนึงนะคะ แต่ว่าตาเป็ดนี่ไม่ก่อยว่านนะคะ มันไม่เหมือนตา กุหลาบ น้ำตาลปี๊บโลนะนะคะ หัวตีหัวตีรวมห้างแปดขีดนะคะ เกลือ ใส่น้ำตาลปี๊บ โลนึงนะคะ นี่ยายแมวเคี่ยวก่อนนะคะเคี่ยวแตกมันก่อน เคี่ยวหัวตีแตกมัน เฮ้ยแมวใส่น้ำตาลเอาไว้กันนะคะแต่รอแป๊บน้ำตาลเอาไว้ที่เสียเลย เหลือนะคะ ให้ล้านไปซื้อนะ
นี่เลยอย่างเจ้า
น้ำตาลอ้อยนะคะ แต่แมวใส่สามจอน ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเจ๊แมวจะเอาแป้งใส่เลย คนๆ อืมค่อยๆเต้งไหม ต้องค่อยคนนะคะเดี๋ยวไม้หมด เดี๋ยวก่อนนะคะให้เหนียวนึบเลย แป้ง แป้งกึ่งโลนะคะ ลาวกู้เด้งช่องหลูกอประมาณโลนึง เกลือกึ่งจอมจ้า น้ำตาลใส่เออน้ำตาลน้อยใส่จอนเต็มเต็ม อยากกินปกติแม่จะทำแป้งร่องโลนะคะแป้งข้าวเจ้า ก็แป้งข้าวเหนียว ตัวโลนึง อยากกินจัดไป ทิ้งได้แล้วนะคะทำกินเองเดี๋ยวยังไม่เอาดังตะกี้ เดี๋ยวไม่เอาดังนะคะ ได้แล้วนี่เหนียวร่อยเลยเนี่ยนะดังดัง ดัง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  นี่ดังปะนี้เกี่ยวร้อย กึบกึบกึบ เหนียวร้อยนะคะ อืมดังเหลือแย่ตาเปเลย ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนกด มาจอนกูตะ ดังพอสมควรแล้วนะคะทำกินเอง เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยแต่มันกู้ไก นี่จะเป็นก้อนดังเป้นะคะ เสร็จแล้วนะคะกาละแม อยากกินนี่ก็จัดไป ครึ่งโลก็เยอะนะคะ นี่วันนี้ดังเปนี่เกี่ยวร้อย